ครับวันนี้เราจะมาแนะนำอีกหนึ่งเมนูนะครับ เนี่ยครับ ก้อยกุ้งสูตรเขมรบุรีรัมย์นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยครับน่ารับทานมากครับ กินกับ บัวตูมและก็ยอดมะกอกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับ เราจะตำพริกแกงกันก่อนนะครับ ใส่พริกลงไปเนี่ยครับ ตำพริกแกงใส่พริกลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ตะไคร้ ตะไคร้หั่นนะครับ ตะไคร้หรือหัวสิงไค นี่ครับใส่ตะไคร้หั่น ใส่ตะไคร้ใส่หอม หอมแดงกับกระเทียม ครับแล้วก็ตำให้ละเอียดนะครับไม่ต้องละเอียดมากนะครับเอาสักสองล้านพิกเซลก็พอ ครับได้แล้วนะครับ พริกแกง ความละเอียดระดับสองล้านพิกเซลของเรานะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ ครับเอ่อต่อไปเป็นขั้นตอนการปรุงนะครับนี่ครับอันดับแรกใส่พริกแกงลงไป พริกแกงระดับสองล้านพิกเซลของเราเอาไปคลุกกับกุ้งกุ้งนะครับ
คลุก เอ่อเอ่อ กุ้งเต้น
กับกุ้งเต้นนี่ฮะเต้นเห็นๆเลยครับ
อืม
ไม่มีแต่เพลงเท่านั้นเอง
อ่ะคลุกดูสิ ฉันเองมันដាក់នេះមកដាក់ទីត្រី
ครับต่อไปใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง นะครับ ใส่น้ำปลาลงไป ครับกะเอา ว่าไม่เค็มมา
ដាក់នេះ
เอาได้เลย ต่อไปครับใส่ หอมซอยหอมแดงซอยนะครับใส่เข้าไปคลุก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  นะครับกุ้งก็ยังคงเต้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อบีบทีนี้ก็บีบมะนาว
นะครับ เอาบีบต่อเวลาบีบช่วยหน่อยไหม
อืมอืมต้อง
เอาครับ ต่อไปก็บีบมะนาวใส่ลงไป มะนาวนี่ครับ เลมอน มะนาวนะครับ นี่บีบใส่เข้าไปสัก หนึ่งลูก
เดี๋ยวแต่พอดี
ครับนี่
โอ้พลิกได้ชรดมุนสินะ อันนั้นเอาผงชูรสมา
ดักร้อยตะบาน
ตีเวียมโจลเครื่องยังដាក់
เอาดักเลยวะจ้ะ
ใส่ผงชูรส
ครับต่อไปใส่ผงชูรสนะครับ หรือว่าผงนัวนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่ลงไป คลุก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  ครับ นี่ครับ โอ้ยน่ารับทานว่า กุ้งก็ยังคงเต้นต่อไปนะครับ นี่ครับต่อไปใส่ ต้นหอม
อุ้ยนางลืมเด็ดใบสะระแหน่
อันนี้ หอม
หอมผักชี
หอม หอมอันนี้หอมใบเลื่อย นี่นะครับหอมใบเลื่อยใส่หอมใบเลื่อยลงไป ครับ
นางเอาข้าวคั่วมาก่อน
แล้วก็คลุกคลุกคลุก
จะดักมันเต็มเต็มนะดักโอยตะเวดิ้งอันนี้สัก จะดักเทียมติด
ครับ หอมนี่ค่อยๆหยิบใส่นี่ครับหอมผักชีนะครับ นี่หอมผักชีต้นหอมผักชีเราก็ค่อยๆหยิบใส่ทีละนิดนะครับ ตอนนี้แม่ครัวจะทำการชิมก่อน ชิมดูก่อนนะครับ เค็มจืด ชิมดูก่อนนะครับเค็มจืดจะได้รู้ครับ ไงใช่
สามแต่
อ๋อแม่ครัวเขาบอกว่าจืดนิดนึงครับเดี๋ยวเติมน้ำปลาลงไปหน่อย
อันนี้ก็ติด
อ่าเนี่ยครับ อ่าแล้วก็ใส่มะนาวไปอีกนิดนึงยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยเปรี้ยว
ไหนเอาช้อนมา ใส่ข้าวคั่วให้นะ
ต่อไปใส่ข้าวคั่วลงไปครับ เนี่ยครับ ข้าวคั่วที่เราตำไว้ ใส่ลงไปใส่ลงไปนี่ครับ
พอให้ดิ้ง
เอาครับตามความชอบครับ ใส่ ชอบมากก็ใส่มาก
อ่าสเนกเกอร์ ใส่ ใส่ใบสะระแหน่
ต่อไปใส่ใบสะระแหน่ลงไป นี่ครับบิดบิดให้มันขาดขาดกันหน่อย
อ่าสเนกเกอร์พริกสด
ต่อไปก็ไปใส่พริกสดครับ ใส่พริกสดลงไป แล้วก็หยิบต้นหอมผักชีใส่ลงไปอีก
อ่า
พอให้มันติดนะ
นี่ไง นี่ដាក់ប៉នេះហើយ
อ๋อครับ
គឺ ប៉នេះក៏ក្អូបឡើងដាក់តែច្រើនគ្រឿងនននេះเดี๋ยวไปไปหอมមុកនោះ
จะงานใช่ไหม
ភ្លក់មើលว่าភ្លក់ ខ្លួនឯងផងว่า
อืม อืม
លួចភ្លក់មើលទៅណាអឺ
เดี๋ยวชิมดูนะครับ
ชิมชิมนะชิม
อืม อืมแซ่บครับ อร่อยมากๆเลยครับ ก้อยกุ้ง
ลืม
สูตรแม่เมยและเขมรบุรีรัมย์ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ครับนี่นะครับเสร็จแล้วนะครับก้อยกุ้ง สูตรแม่เมยและเขมรบุรีรัมย์นะครับ นะครับ หน้าตาน่ารับทานมากครับ กุ้งนี่ยังเต้นอยู่เลยนะครับ สดๆครับ เนี่ยครับ สวยงามน่ารับทานมากครับ รสชาติก็แซ่บ ครับขอบคุณที่รับชมครับ